ลูกตะขบคือผลไม้ชนิดหนึ่ง มีรสชาติหวาน อมเปรี้ยว มีประโยชน์และสรรพคุณทางยาหลายอย่าง ลักษณะของลูกตะขบ ลูกตะขบมีลักษณะกลมรี ขนาดเล็ก มีเปลือกสีเหลืองอมส้ม เมื่อสุกเต็มที่จะมีสีแดง เนื้อด้านในมีสีเหลืองมีเมล็ดเดียว มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ประโยชน์และสรรพคุณทางยาของลูกตะขบ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายจากการถูกทำลาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ ช่วยบำรุงสายตา มีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงผิว ช่วยให้ผิวพรรณสดใส ช่วยในการขับถ่าย มีกากใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่าย ช่วยแก้อาการท้องเสีย ช่วยบรรเทาอาการท้องเสีย วิธีรับประทานลูกตะขบ รับประทานสด นำไปทำน้ำผลไม้ นำไปทำแยม นำไปทำขนม ข้อควรระวัง ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน ไม่ควรรับประทานในปริมาณมากเกินไป อาจทำให้ท้องเสียได้